ว่านี่แจ้งมื้อนี้นะพี่แจ้ง
ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุคูสุคนมื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนแรกๆเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่ห้าโมงแรกนี่แหละมื้อนี้ก็ค่อยก็สิได้ไปเอาเท่าเนาะไปเอาเท่ากะไม่ได้ไกลแต่บ้านไปเลยเอาคือคือบ้านนี่เนาะทุกคนเพราะว่ามันจะค่ำแล้วเนาะ ไปตอนนี้ก็เฮาก็ไปเอาเท่าเลยเนาะทุกคน เฮาไปเอาเท่ามื้อนี้ก็ไปกับสะสอนคือเก่าเนาะทุกคนแล้วก็มีเท่าตาลเฮามานำอีกมื้อนี้ อันนี้ก็แม่นอุปกรณ์การเอาเท่าอันนี้นี่สวิงเนาะทุกคน บอนที่ค่อยสิไปเอาเท่ากะอยู่ในนี้เนาะทุกคนอยู่ตามทงหน้าทงหน้าแคมบ้านเนาะ บรรยากาศยามแรงๆเนาะทุกคนอันนั้นก็บ้านเฮานะคะไม่ได้ไกลแต่บ้านบอนที่เฮาสิไปเอาเท่านี่นะ น่าสตานเพิ่นก็ย่างก่อนล่ะ เท่าบอนที่เฮาสิไปเอาก็จักสิมีหรือบ่เนาะทุกคนเขาว่าน่ะมีเนาะแล้วก็นิ่งเขาว่ามีคนมาเอาก่อนเท่าเนาะทุกคนมีฮู้ว่าเท่าก็ยังสิพอยังสิเหลือเฮาอยู่บ่เนาะบรรยากาศครึ้มๆฝนเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เอ๊ะไปจากกระเดวกระเดวอยู่ พูดถึงในน่ะน้ำในบ่
ตอนนี้ค่อยก็ได้มาฮอดบอนที่สิเอาเท่าเนาะทุกคน นี่
เข้าบ่
แม่นน้องอันนี้ละ
เข้าแล้วมันฟูเนี่ย
เท่าละเท่ากะ
ต่าง
เท่าเขาก็เท่าหลายเนาะทุกคนนะคะพอสิมาเอาเท่าก็เท่าก็เท่าหลายลีก็หาเบิ่งก่อนเนาะทุกคน เขาว่าน่ะมีอยู่เนาะตัวอ่อนกะตัวยังหากะ
จะเลิกเข้า
เกิดจะมีเท่ากะ
นะ
นายเท่าเพิ่นเกี่ยวหญ้าควายอยู่เนาะทุกคนนะ
อืม
คนแถวบ้านเฮาเท่าแล้วก็ยังแข็งแรงอยู่เนาะทุกคนนะ
แห้งอยู่ได้
แข็งแรงไปให้ไปหน้า
ไปหน้าไปหื้อก็ได้ถือแข็งแรงอยู่วะ
อ่อนอยู่เด้อเท่า
ปีหน้าหิวเต็กแรกแข็ง
น่ะอ่อนอยู่
มันเท่าแล้ว
อ้อนอยู่ได้อันทุกขันอ้อน
เกี่ยวเต็มสองกระสอบนี่บ่อยนะ
ฮะ
เกี่ยวเต็มสองกระสอบยังผู้มือนะ
อืม เออสองกระสอบแน่เป็นสองกระสอบแน่และเฮ็ดควาย
จักโตขวายอยู่ซะ
ควายสองโตโง่สิบสอง
อือหือหลายเลย
โง่ใช่ไหมอันนั้นมันกินเพิ่มนี่ก็เพิ่ม
ตั้งบิดว่าควายพ่อพังบัดโง่แล้วจะได้ยุบโลด
โน
แล้วปั้นนึง
เท่าเฮาก็เท่าแล้วเนาะทุกคนนะ อันมันฟูขึ้นมานะมันเท่าเนาะทุกคนเบิ่งนี่
เบิ่งแน่คันแม่น โถกลางหน้าคันแม่นกอชำนี้ทั้งหมดนั่น
อืม
ยึดเข้าคนเฮา
อืม
เบิ่งแน่กอ
ตอนนี้สสอนมันก็กำลังซ้อนอยู่ เขาว่าน้องนี่ปีงลายเนาะทุกคนค่อยก็ยังมีกล้าลง
ค่อยก็เลยลงแทน
ปิงโตซ้ำสองผู้นี้
นี่เนาะทุกคนเท่ากันนี่
นี่
เริ่มจะแก่แล้วเท่ากะ
มันเห็นมันเลยกู
เอ้าเซอร์ดู
กูว่ามึงมักนะ
ตอนนี้พลก็เริ่มตกมาแล้วเนาะนี่
ไม่อิ่ม จะวิ่งเพื่อนะ
เฮาก็ยังซ่อนอยู่เนาะทุกคนซ่อนจนพ่อพุละฝนตกก็แข้ง
ยืมนี่เด้อ ยืมช้อน
เพราะว่าฝนก็ตกวีแห้งเนาะฝนตกสำนี้นี่แข้งก็ได้อยู่เนาะทุกคน พูนเนาะทุกคนผ่านนั้นเขาก็เอาอยู่
เจ้าเอาแน่นะ
สาวซอนเห็นปีงนะทุกคน
เสื้อกระบอกกับมันลอยแดงแดงแดงมาตัวใหญ่นึง
ฮะตัวบักใหญ่นึงได้
มาแล้ว
ตอนนี้ก็ลมพลก็มาแห้งแล้วนะทุกคน น่ะเสียงคณะพลมาละ
มายานเลย มายานเลยคือ
ทางพูนะทุกคน มาแล้วบัดนี้ บาผมมาเพิ่นก็มาเอาเท่า
ถ้าเป็นคิวนะ
ตอนนี้กับฝนตกมาแห้งแล้วนะทุกคนเฮากะสิได้เมื่อแล้วบัดนี้เฮาเอาเท่ากะได้บีลายไปเลยแต่ก็พ่อลาบละ ทุกคนเท่ากะได้สองปั้นเนาะทุกคน เมื่อแล้วก็ปั้นเดียว ฝนก็ตกอะลีเนาะทุกคนบัดนี้นี่ ตกแห้งอะลีเนาะ พักอันนั้นก็แม่นบ่าวผมมากับน้องเพิ่นเนาะทุกคนเพิ่นก็มาเอาเท่าที่สาบัดนี้เพิ่นลงเอาแล้วบัดนี้ เอาทางเอาเท่าทางฝนตกเนาะทุกคน คอยกะกำลังพาเดี๋ยวมือเนาะทุกคนแห้งเติมเนาะทุกคนนี่ ตอนนี้กะย่างอยู่เนาะทุกคนย่างเข้าบ้านอยู่ นี่กะสิได้ล้างหอยต้มเนาะทุกคนล้างหอยต้มสลับเท่า อันนี้ก็เป็นหอยที่ค่อยไปงมมาละ ย่างน้อยนึง
เสื้อลายเด้อหนังน่ะเสื้อรัดเท่าอี ไปล้างมายังก็ได้
เสื้อโหสิเคยอี ล้างเท่าเนาะบัดนี้ หลังจากที่ล้างแล้วแล้วก็พักบัดนี้ อันนี้ก็เป็นผักที่เราสิเสิร์ฟลาบเทาเนาะ อันนี้ก็เป็นผักโบ้ แล้วก็มะเขือ อันนี้นี่ ผักแพรวอันนี้ แล้วก็ผักหอมห่อแล้วก็ผักเสริมอีก ผักก็หลายแนวเติบเนาะ หอยสุกแล้วก็ตักหอยออกมาจิ้มบัดนี้ นี่เนาะ อันนี้ก็แม่นหอย ที่เราจิ้มแล้วนะ
เอาผมมาผมมา
ถอผักลงบัดนี้
ว่านั่น โอ้ย โอ้ย
ซื้อมาคิด ข้าวโพดอันนี้ก็
มึงมีอยู่หมดเลย ถ้ากินอยู่เท่าปุ๊บ เอาเร็วเดี๋ยวทำก่อน
คือเกินกัน เข้มเนาะแม่จน มักคือเดียวจำ
โอ้โห
รับเท่าเขียวอุ้มทุ่มอยู่ โละแล้วเด่นเลย
ที่ลูกครึ่ง
หลังจากที่เรารับเท่าแล้วเราก็แบ่งมากินเฮือนเฮาเนาะทุกคน เพราะว่าเรามาลาบอยู่เฮือนเขาอีนาย เฮือนเขาน้าบ่าวพี่เนาะ นี่รับ
เท้านางแก่นางเซนางสาวข้าแพ้แล้วผู้ เป็นไม่ถูก นี่กับเขาประกาศเลย อย่างเขาบอกว่าคนละทง
สำหรับคลิปนี้ก็สิจบลงเท่านี้เนาะ คลิปหน้าพบกันใหม่